สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนการทำกระถางจากฟางข้าวกันนะคะ วิธีเตรียมเยื่อฟาง ฟางข้าวสับเป็นชิ้นขนาดไม่เกินสามนิ้ว ละเอียดมากเท่า ละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ก็คือเราก็แช่น้ำเหมือนเดิมเลย น้ำที่ผสมด้วยโซดาไฟนะคะ อัตราส่วนน้ำ ยี่สิบ ลิตร โซดาไฟ หนึ่ง กิโลกรัม ฟางข้าว สิบ กิโลกรัม แช่ทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง จับดูว่าฟางเปื่อยหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ ยังไม่เปื่อย เราก็แช่ทิ้งไว้ ค่ะ เนื่องจากฟางข้าวแต่ละชนิดนะคะ มีความเหนียวแตกต่างกัน หลังจากนั้นเราจับดูเปื่อยแล้ว เราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดสักสามครั้งนะคะ เราก็จะได้เยื่อฟางข้าวนะคะ ส่วนผสมในการทำนะคะ ก็คือมีเยื่อฟางข้าว เราบีบเอาน้ำออกหมาดๆนะคะ เวลาที่เราเอามาผึ่งนะคะ เวลาปั้นจะได้แห้งไวขึ้นนะคะ ส่วนผสมที่สองก็คือปูนซีเมนต์ เพราะว่าเราจะทำให้กระถางเราทนแดดทนฝนนะคะ แล้วก็บล็อกที่เราต้องการทำแบบค่ะ อัตราส่วนนะคะ เยื่อฟางหมาดๆสิบส่วน ปูนซีเมนต์สักสามส่วนนะคะ ก็คือเราจะได้อัตราส่วนที่แบบว่าน่าจะพอเหมาะนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ มาคลุกเคล้ากันให้พอดี อย่าให้เละนะคะ เพราะมันจะแห้งช้า หมักทิ้งไว้สักสามนาที เสร็จแล้วเราก็นำมาปั้นนะคะ ในต้นแบบของการ บล็อกที่เราเอามาปั้นนะคะ เวลาเราจะพาเอามาทำเป็นพิมพ์นะคะ เราต้องเอาน้ำมัน น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ ทาบล็อกก่อนแล้วค่อยปั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นกระถางตามที่เราต้องการค่ะ อันนี้การปั้นก็ขึ้นแล้วแต่กับจินตนาการของผู้ปั้นเลยนะคะ จะเอาเศษวัสดุหรือจะทำลวดลายก็แล้วแต่หลังจากปั้นเสร็จแล้ว เราตากทิ้งไว้สักหนึ่งวันพอให้แห้งนะคะ แล้วก็แกะเอาบล็อกออก เสร็จแล้วเราก็ตากแดดให้แห้งสนิทนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแห้งสนิทหรือยัง ก็คือลองเอามือนะคะ หรือหาไม้เล็กๆนะคะ เคาะดูว่าถ้าเสียงดังโปร่งๆ ก็คือแสดงว่าแห้งแล้ว แต่ถ้ายังหนักอยู่ก็คือให้ตากแห้งต่อจนสนิทนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าจากฟางข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวสร้างค่ะ มาช่วยกันลดการเผากันนะคะ ลด พี เอ็ม สองจุดห้า กันค่ะ